ซึ่งและนำโดยแม่ครูหรือว่าพี่สทวลัยลักษณ์อินชัยนะเจ้านะฮะกับน้องเมย์หทัยชนกนะเจ้าโพธิวงศ์นะฮะเป็นผู้ได้ไปริเริ่มไปเรียนกับหมอวงเชียงใหม่มาเสร็จแล้วก็เอามาประยุกต์ในเป็นท่าออกกำลังกายซึ่งเราอยากจะอนุรักษ์และก็สืบสาน
ได้ก่อน
นะคะส่วนเปิ้ลจะเต้นจะฟ้อนจะใดนั้นขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้นะเจ้า
ถ่าย ถ่ายประป๋องไปได้ก่อน
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอกะอ๋อถ่ายรูปก็ได้ไหม พี่ถ่ายวิดีโอกันเนาะ
นะคะตรงนี้นะเจ้าเราก็เอามาเป็นท่าออกกำลังกายนะเจ้าท่านี้เป็นของว่าท่ายืนไหวนะฮะจะเห็นว่าไปทุกสัดส่วนของร่างกายนะคะเอวหัวเข่าและแข้งขาไหล่สะโพกนะเจ้าจากนั้นก็นั่งไหวนะนี่ท่านั่งไหวนะเจ้า ทำได้ทุกกลุ่มวัยนะโดยเฉพาะสูงวัยดีมากๆนะคะนี่เรียกว่าท่าบัวบานจีบนะฮะจีบบัวบานหรือบัวบานจีบนะมี
ถ่ายให้น้องเหรอ
ยืนจีบแบบนี้ค่ะยืนจีบจะเห็นว่าแข้งขานะเจ้าสัดส่วนร่างกายจะไปตลอดเคลื่อนไหวตลอดเอาเอามานะคะประยุกต์ในการออกกำลังกายนะเจ้าทุกวันนี้ลูกหลานเรามาเห็นจะได้ทำกันละอันนี้ท่าจีบบัวบานนั่งโดยเฉพาะผู้มีปัญหาเรื่องเข่านะฮะ ปวดเข่าปวดข้อทำทุกวันเลยนะเจ้า ท่านี้เรียกว่าเกี้ยวกล้าวโดยเฉพาะช่วงไหปลาร้าหรือช่วงลำตัวเอวนะฮะ อันนี้ก็มาจากกลุ่มแม่บ้านของเทศบาลสันป่าตองเรา อาจจะเอามาประยุกต์ออกกำลังกาย โดยแม่ Kru-Walaiลักษณ์และก็มีรุ่นใหม่ก็คือน้องเมย์ก็มาอนุรักษ์สืบสานนะเจ้าเรียกว่าท่าฟ้อนเจิงอันนี้แทงมือนะคะแขนเหยียดนะโดยเฉพาะไหปลาร้า นะเป็นออกกำลังกายก็ยากนะเจ้าสูงวัยทุกคนทุกท่านน้องๆนะโรงเรียนอยากจะเอาไปทำหลักสูตรนะคะการเรียนการสอนของโรงเรียนนะเจ้าหลักสูตรเปิ้นฮ้องว่าอนุรักษ์นะคะศิลปะล้านนาวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะอันนี้ถ้าแทงศอกตั้งนะเจ้านะคะแทงศอกมือตั้ง ข้างบนนะเจ้า ยิ้มโดยนะจะมาแบบมีความสุขวันนี้นะมาร่วมงานวันมรดกไทยณเวียงท่ากานบ้านเฮานะ นี่เป็นของแทงศอกตั้ง อันนี้แทงศอกอ้อมหัวเป็นการยืดหยุ่นนะคะของแขน ผู้มีปัญหาในเรื่องแขนเรื่องข้อศอกเรื่องไหปลาร้า นะเจ้าตรงนี้จะช่วยนะคะให้กล้ามเนื้อยื หยุ่นแล้วก็กระชับแข็งแรง ท่านี้เรียกว่าท่า แทง แทงมือไล่ศอกนะฮะได้จะช่วงระดับอกอันนี้จะมีประโยชน์ต่อระบบหายใจนะเจ้าโดยเฉพาะผู้ที่มีกล้ามเนื้อหัวใจหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะฮะมาบริการท่านี้ก็จะช่วยในการเพื่อน้องว่าควบคุมโรค ทางเดินหายใจ อันนี้ เพื่อนท้องว่า แทงมือ สางมือโอบนะเจ้าเอาสางมือขึ้นลงนะฮะสางมือขึ้นลงเขาจะเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเลยจะบยุดนะเจ้าจะบยุดนะ ใช้ออกกำลังกายได้ทุกวันนี้ โรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลสันป่าตองก็ไปออกกันอันนี้สางมือโอบนะฮะสางมือโอบนะคะ อ่าสางมือโอบก็จะมีท่าของผู้หญิงของผู้ชายน้องเมย์ก็จะเป็นตัวแทนของผู้ชายอันนี้สางมือตบดินนะเจ้าสางมือตบดินผู้มีปัญหาในเรื่องของสะโพกนะเจ้าแล้วก็เข่าน่องอ่า นะจะเห็นว่าเขาเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะเจ้าเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลย มาให้ได้ มีการยุบนะเจ้า ต่อไปก็จะเป็นแม่ปลาต้อนหาดนะอันเนี้ยปัญหาที่ใครเจ็บหัวเข่านะเจ้าลองไปทำดูทุกเช้าทุกเย็นนะฮะหรือช่วงว่างดีมากๆนะเจ้า นะแม่ปลาต้อนหาดระดับเอวระดับอกนะเจ้า เดี๋ยวก็ยืดเส้นยืดสายนะฮะ ไล่ขึ้นไปแม่ปลาขึ้นสูงนะลำตัวแข้งขาทุกสัดส่วนของร่างกายจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะเจ้า จากแม่ปลาต้นหาดก็เป็นกาตากปีกคู่นะเล่นน้ำเสร็จแล้วมาใส่ปีกอย่างกันนะ อันนี้ผู้เล่นนะเจ้าคือสนุกสนานนะฮะก็ท้องว่ากาตากปีกคู่เขาเอามาแค่สิบหกกระบวนท่าประยุกต์มาจากท่าฟ้อนเล็บนะนะเจ้าแล้วก็กาตากปีกเดี่ยวนะอันนี้ปีกเดี่ยวนะเจ้าไปทีละท่าท่าสุดท้ายไม่เด็ดเพราะว่าท่าโต๊ะเป่าภาพนะเจ้านี่คือท่าโต๊ะเป่าภาพนะฮะ นี่สูตรเด็ดของฟ้อนเจิงเนาะก็ประยุกต์มาจาก เอาท่าของฟ้อนเล็บมาสิบหกกระบวนท่าแล้วก็เอามาเต้นนะเป็นการผ่อนคลายเป็นการออกกำลังเอาตัวประภาพต่อนี่นะเจ้าอ่าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอ้าแปด เก้าเอ้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอีกครั้งหนึ่งเอ้าหนึ่งอันนี้เป็นของว่าโต๊ะประภาพนะเจ้านะเคลื่อนไหวตลอดเลยใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจ นะฮะเรื่องหัวเข่าเรื่องข้อแต่เจ้าเรื่องเอวนะฮะลองเอาไปฝึกดูใครที่ขึ้นบันไดมาได้ฝึกสักเดือนเดียวนะเจ้านะเจ้าเจ้าก็ตะกอนแปดสิบสี่กิโลนะฝึกอยู่ตลอดนะเจ้าอันนี้ก็ขอฝากไว้นะฮะในการสืบสานอนุรักษ์ตลอดจนประยุกต์เป็นการออกกำลังกายฝากทางผู้บริหารด้วยนะเจ้านะคะอย่างไรก็สนับสนุน